ลูกโป่งใส่กระดาษสีชมพูแบบนี้ทำยังไงมาดูกันค่ะเพื่อนๆ
เป็น ฟอยล์กลม ฟอยล์กลมเนี่ยไซส์ประมาณนี้ ไซส์ประมาณนี้แล้ว นี่ เราจะเอาอันนี้นะใส่เข้าไปนี่เป็นเห็นไหม อันนี้นะคะ แล้วก็ ดันเนี่ยเนี่ยเห็นไหมแล้วเราก็จะดันไอ้นี่ใส่เข้าไป ปึ๊บ น้ำยาเขาก็จะใส่เข้ามาอยู่ในลูก เสร็จแล้วเมื่อน้ำยาอยู่ในลูกนะคะเราก็ขยำขยำก็แบบนี้ ขยำแต่ว่าเว้นช่วงตรงคอนี้ไว้นะตอนขยำก็แบบว่าเอ่ออะไรนะตรงคอเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเราเราจะต้องมัดถ้าว่าถ้าว่าเราไม่เว้นไว้อะมันจะลื่น น้ำยาพวกนี้สามารถใส่ไอไออะไรนะเขาเรียกน้ำมันมะพร้าวหรือว่าพวกกาวน้ำอะไรก็ได้นะยกไว้เล่นได้อันนี้เป็นลักษณะของลูกโป่งใสแต่ว่าเนื้อเขาจะออกแบบว่าออกแบบเหลืองๆนิดนึงสังเกตดูนะคะนี่ สังเกตดูคราวนี้ เรา จะเอาไอ้ตัวนี้แหละใส่เข้าไปเดี๋ยวไปหาอุปกรณ์ก่อนแป๊บนึง มาแล้วเพื่อนๆใครรอดูอยู่ต้องขออภัยนะคะนี่นี่นี่เราก็เอากรวย ใส่น้ำนะคะเนี่ยแล้วเราก็ดึง ดึงเขาขึ้นมานิดนึง นะจริงๆบางคนเขาก็มีอุปกรณ์ดีกว่าดีกว่านี้นะแต่ว่าของปลาเนี่ยก็ก็มีแบบนี้แหละค่ะ <laughs> เรา บางอย่างก็ลองเอามา adapt adapt จริงๆตัดไอ้นี่ก็ได้นะขวดน้ำ ขวดน้ำแล้วเราก็เอามาใส่นี่นะนี่นะเราก็เอามาใส่นี่ แล้วใส่เข้าไป บางคนก็จะมีอุปกรณ์ดีกว่านี้นะแต่ว่าปลาเนี่ยมา adapt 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 ดัดแปลงเอาตามของที่มี ก็เอาไอ้เนี่ยกระบอกใส่น้ำนี่แหละ แล้วก็หันไปเห็นในตัวนี้ นี่ แล้วเราก็ใส่เข้าไปใส่เข้าไปช่วงใส่อ่ะขยี้ขยี้มาหน่อยนะเพราะว่า เอ่อ บางทีมันจะติดกันอยู่ ใส่เข้าไปประมาณไหนประมาณไหนก็ได้ที่เราพอใจ เราก็จะแบบว่า มาใส่ เดี๋ยว นะเราก็หาตะกงตะเกียบหาอะไรก็ได้นะแล้วก็ดันเข้าไป อืม อืมเห็นไหม ดันเข้าไป ดันเข้าไปอันนี้คือวิธีการทำแบบว่าง่ายๆ basic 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 ปกติบางคนเขาก็จะมีเครื่องดีกว่านี้นะแต่เราก็มาทำแบบนี้แหละ เนี่ยนะ นี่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 เห็นนะแล้วก็ดันดันดันเข้าไป นี่พอยังยังไม่พอดีกว่าเอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อยไหนๆก็ใส่แล้วนะ ไหนๆก็ใส่ละ นี่ สนุกไปเลยเนี่ย ติดตามคลิปมาได้บางอย่างก็มีแบบว่าการเป่าลูกโป่งนี่แหละเพื่อนๆง่ายๆนี่แหละเป่าลูกโป่งจ้องแจ้งจ้องแจ้งอะไรนี่แหละ แล้วก็มาดูอาชีพของเราเราทำงานแบบไหนกินเที่ยวไลฟ์สไตล์เราแบบไหนอะไรนี่ก็ว่ากันไปเนาะ ก็ถือว่าตรงไหนที่มันเป็นประโยชน์ก็เอาไปใช้เอาไป มันจะได้แล้วแบบนี้ได้แบบนี้นะเดี๋ยวนะ อุ้ยหนักเหมือนกันนะเนี่ย น่าจะหนักอยู่ประมาณสองสามขีดหรือห้าขีด อ่ะคราวนี้เราจะมาเป่า อันนี้คือใช้กระบอกสูบง่ายๆนะปกติบางคลิปนะปาก็มีเครื่องเป่าลูกโป่งนะเป่าปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยนะ อ่ะนะ หนึ่งสองสาม เป่าไปนิดนึงก็ ก็จะจับมันแบบนี้หน่อยนะ ให้ให้เขาอยู่รอบๆลูก เขาก็จะกระจายอยู่รอบลูกเลย เห็นไหม สีสวยเนาะแน่สีอันนี้สวยอะ่ะ เห็นนะเป่าลมละ อ่ะ พอละพอละ พอละเพราะว่าอ่ะ นี้เราเราก็จะมัด มัดจุกเขาเลย ชวบอ่า สวยไหม สวยไหมอ่ะ นี่ นี่ สวยน่ารักเนาะ สีสวยไหมตัวเอง แน่ เนี่ยเราใส่กาวเข้าไปให้เขาแล้วก็เมื่อใส่กาวเข้าไปเนี่ยตัวกาวเนี่ยจะไปนำพาให้ให้ให้ตัวดอทเนี่ยตัว กระดาษกลมๆเนี่ยติดรอบลูก ก็ยังมีอยู่อ่าพวกนี้จะเป็นชิ้นงานที่แบบว่า ต้องเอาไปประดับต่อเอาไปตกแต่งเอาไปวางเขาก็จะทำเหมือนเป็นแท่งลูกโป่งขึ้นมาแล้วก็สามารถติดสติกเกอร์ข้อความชื่อได้ก็ว่ากันไป